กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เมื่อหนุ่มอเมริกาต้องกลายเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอังกฤษอย่างกระทันหัน เพราะเขาคือราชวงศ์คนสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง King ralph กษัตริย์จอมวุ่น หนังเปิดมาที่พระราชวังเบกกิงแฮมณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในวันที่ฝนตก ซึ่งก็เป็นวันที่พระมหากษัตริย์และเหล่าเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายต้องมาถ่ายรูปวันรวมญาติกัน และเมื่อฝนหยุดช่างภาพก็ต่อปลั๊กไฟเตรียมอุปกรณ์ถ่ายรูปกันต่อ ทุกคนก็มาจัดท่าทางรอถ่ายรูป แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าใต้ที่พวกเขายืน มีปลั๊กไฟจมน้ำอยู่ ซึ่งเมื่อช่างภาพกดถ่ายรูปเท่านั้นแหละ ก็ทำให้ไฟช็อตกษัตริย์กับเชื้อพระวงศ์หัวตั้งตายเรียบกันหมด ชิบหายระดับประเทศกันเลย ป้าบอ และนั่นมันก็ทำให้ประเทศชาติต้องรีบค้นหาทายาทที่หลงเหลืออยู่ของราชวงศ์เพื่อจะนำมาขึ้นครองบัลลังก์กษัตริย์ แต่หายังไงเนี่ยก็หาไม่พบ ในขณะที่ประชาชนชาวอังกฤษก็ต่างเสียใจในการสูญเสียกษัตริย์ของพวกเขา ขนาดเด็กพังยังรักชาติ และหลังจากที่อดหลับอดนอนตามหาทายาทที่หลงเหลือ พวกเขาก็ได้เจอสักที โดยทายาทคนนี้มีชื่อว่า ralph โจนแต่ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ตรงที่ชายคนนี้เนี่ยมีเชื้อสายอเมริกาด้วย และหนังก็ตัดไปที่พระเอกของเรา ralph โจนชายที่มีอาชีพเล่นเปียโนที่ผับแห่งหนึ่งในลาสเวกัส เวลาร้องเพลงก็ชอบดูทีวีไปด้วย คนดูน่ะมีอยู่2คน ซึ่งวันนี้เลขาพระราชวัง ชื่อฟิป ก็มาดูพระเอกเล่นดนตรีกับตำรวจนายหนึ่ง แถมดูเสร็จก็ช่วยตบมือให้อีก จากนั้นเมื่อพระเอกทำงานเสร็จฟิปกับตำรวจก็ไปหาพระเอกที่ห้องแต่งตัว ซึ่งพระเอกของเราก็กำลังถูกหัวหน้าด่าที่ชอบดูทีวีเวลาร้องเพลง ก็เลยจะไม่ต่อสัญญาเขาบอกจะจ้างลิงเนี่ยมาโชว์แทน ให้พระเอกเนี่ยเก็บข้าวของออกวันนี้ พระเอกก็หัวเสียมากๆยุคลุงตู่เนี่ยยิ่งหางานยากอยู่ ซึ่งฟิปก็เลยบอกข่าวดีกับเขา ว่าตัวเขาคือกษัตริย์องค์ใหม่ของอังกฤษ จากนั้นทั้งสองก็ไปนั่งหาอะไรกินกัน แต่พระเอกนั้นก็เหมือนไม่เชื่อเรื่องที่เขาเนี่ยมีเชื้อกษัตริย์ ฟิปก็เล่าลำดับวงตระกูลให้ฟังว่าปู่ของเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ แล้วแอบมาได้กับย่าของเขาที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟโรงแรม จนไข่มาเป็นพ่อพระเอกทำให้พระเอกเนี่ยมีเลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์อย่างเต็มร้อย แต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่เชื่อซะงั้น ฟิปจึงถามว่าเขาเนี่ยเคยเห็นแหวนของย่าไหม โจรน่ะก็บอกว่าเคยเห็น ฟิปก็เอาแหวนของราชวงศ์ให้ดู ซึ่งเมื่อพระเอกได้เห็นน่ะก็อึ้งมาก เพราะมันเป็นอันเดียวกันที่ย่าของเขาเนี่ยมีเลย จากนั้นเมื่อพระเอกรู้ตัวว่าเป็นเชื้อกษัตริย์จริงๆ เขาก็ตื่นเต้นดีใจมากๆ และก็มีรถมารับเขามีคนอารักขาอย่างดีเพื่อเดินทางไปยังอังกฤษ และเมื่อไปถึงราชวัง ฟิปก็พาไปแนะนำตัวกับเลขาที่ชื่อว่าท่านเซอร์เซดริก ผมขอเรียกว่าท่านเซอร์แล้วกันนะ เขาน่าจะคอยดูแลจัดการทุกอย่างให้กับกษัตริย์ ซึ่งเมื่อเห็นโจรถึงกับหน้าเหวอจะมาเป็นกษัตริย์แต่งตัวมาโคตรเท่และท่านเซอร์นั้นก็พาพระเอกไปดูรูปวาดเหล่าเชื้อพระวงศ์ต่างๆ เขาก็ได้เห็นรูปปู่ของเขาหน้าตาโคตรเหมือนกัน แถมพระเอกนั้นก็ต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบรรดากษัตริย์ต่างๆไว้ด้วย จากนั้นท่านเซอร์ก็พาไปอาบน้ำขัดขี้ไคล พาไปวัดตัวตัดชุดใหม่ รวมถึงแนะนำเมนูต่างๆที่คนอังกฤษนิยม หนึ่งในนั้นก็มีอาหารที่ชื่อไทยเนี่ยโคตรแปลก ชื่อว่าหำลายจุด ชื่อโคตรไม่น่ากิน จากนั้นก็พาไปที่ห้องนอนสุดหรูที่ประกอบไปด้วยห้องต่างๆมากมายในห้องยังมีมงกุฎกษัตริย์เก็บไว้อีกด้วยซึ่งก่อนท่านเซอร์จะไปเขาก็ได้บอกพระเอกว่าการเป็นกษัตริย์ของอังกฤษคือหน้าที่ที่สำคัญมากเพราะต้องเป็นสัญลักษณ์ประเทศเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดทุกอย่างของอังกฤษพระเอกฟังจบเนี่ยถึงกับหน้าซีด วันต่อมาพระเอกก็ต้องมาเรียนปรับปรุงการเดินใหม่ครับแต่เขาก็เดินไม่ดูทางเลยนะเดินจนตกบ่อน้ำซะงั้นบ้าบอจากนั้นนายกอังกฤษก็ได้มาปรึกษาหารือเรื่องกษัตริย์องค์ใหม่กับท่านเซอร์ซึ่งท่านเซอร์ก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกกำลังปรับตัวอยู่แต่ชายชื่อกลาเวสก็ได้พูดขึ้นว่าพระเอกเนี่ยไม่เหมาะสมกับการเป็นกษัตริย์เพราะเขาเนี่ยเป็นคนอเมริกาแถมยังเสนอให้เลือกกษัตริย์จากราชวงศ์อื่นแทนซึ่งก็คือราชวงศ์ของตัวเองแถมคนที่ได้เนี่ยก็คือตัวมันเองโคตรฉลาดแกมโกงแต่ท่านเซอร์เนี่ยก็บอกว่าพระเอกเนี่ยต้องทำผิดพลาดร้ายแรงซะก่อนทางด้านพระเอกตอนนี้เขาก็เสพสุขนอนแช่อ่างสบายใจแถมพ่อบ้านเนี่ยก็เอาของกินมาให้เต็มไปหมดและไม่นานในวังเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นเพราะจู่ๆพระเอกเนี่ยดันหายตัวไปทุกคนก็ตกใจรีบตามหาซึ่งพระเอกตอนนี้เนี่ยก็ไปที่ผับสาวระบำเปลืองผ้าซะงั้นนี่มันกษัตริย์สายหื่นชัดๆแถมวันนี้ยังมีโชว์พิเศษจากสาวเต้นคนใหม่จากอเมริกาชื่อว่ามิแรนดาแต่ขณะที่เธอเต้นจนถึงถอดชุดชั้นในเธอกลับไม่กล้าถอดหมดและบอกคนดูว่าเธอเนี่ยทำไม่ได้ซึ่งโจเนี่ยก็รู้สึกชอบซะงั้นจึงตามไปหาเธอที่ห้องแต่งตัวเพื่อทำความรู้จักเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยชื่อมิรันดาซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ใช่คนอเมริกาเป็นคนอังกฤษเจ้าของผับแม่งหลอกแถมเธอยังโดนไล่ออกอีกด้วยวันนี้ไม่นานฟิปก็มาตามพระเอกพระเอกจึงบอกมิรันดาว่าเขาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอังกฤษและอยากนัดเธอเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันแต่เธอเนี่ยก็เหมือนไม่เชื่อซะงั้นจึงตะโกนเรียกการ์ดมาแต่เมื่อการ์ดจะแตะตัวพระเอกก็ถูกคนที่มากับฟิปเนี่ยจัดการไว้ทำให้มิรันดาเนี่ยยอมตกลงไปกินข้าวด้วยซึ่งท่านเซอร์เนี่ยก็มารอรับพระเอกอยู่ข้างนอกและก็ต่อว่าพระเอกที่มาที่นี่บอกว่านี่ไม่ใช่ความบันเทิงที่กษัตริย์ควรทำ พอวันต่อมาตอนนี้ประชาชนอังกฤษก็ได้รู้หน้าตาของกษัตริย์องค์ใหม่ของพวกเขาแล้วจากข่าวต่างๆรวมไปถึงมิรันดาด้วยเช่นกันซึ่งไอ้ลอร์ดกาเวสที่อยากเป็นกษัตริย์เองก็ได้มาหามิรันดาที่บ้านพอมันรู้ว่าพระเอกเนี่ยชอบเธอจึงได้เสนอเงินให้มิรันดาเพื่อให้เธอเนี่ยไปคบกับพระเอกเพื่อที่พระเอกเนี่ยจะได้ถูกกดดันให้ลาออกจากการเป็นกษัตริย์ซึ่งตอนแรกมิรันดาเนี่ยก็จะไม่ทำแต่เงินที่กาเวสให้มันก็สามารถช่วยปลดหนี้ให้พ่อแม่เธอได้แถมสบายไปตลอดชีวิตเธอเนี่ยจึงตกลงจะทำ กลับมาที่พระเอกตอนนี้เนี่ยก็ฝึกชงชาแบบผู้ดีอังกฤษอยู่แต่ก็ทำแบบเละเทะไปหมดและเขาก็ต้องไปคุยกับนายกอังกฤษเรื่องจัดงานต้อนรับกษัตริย์ประเทศแซมบีซีเพื่อผูกมิตรและทำการค้าระหว่างประเทศซึ่งนายกนะก็พูดได้แป๊บเดียวครับพระเอกแม่งหลับซะละ ในคืนนั้นพระเอกก็แต่งตัวหล่อเพื่อจะไปเดทกับมิรันดาแต่ท่านเซอร์ก็บอกว่าจู่ๆเขาจะออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะต้องเตรียมการอารักขาไว้ทำให้มิรันดาต้องเข้าวังมาหาพระเอกแทนแถมพระเอกก็ต้องแต่งชุดเต็มยศกษัตริย์อังกฤษจากนั้นพระเอกกับมิรันดาก็ได้ทานข้าวกันและก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันต่อส่วนตัวและก็ได้รู้ว่าที่เธอมาเต้นเปลื้องผ้าเพราะเธอหาเงินไปเรียนเย็บผ้าซึ่งพอมิรันดาจะกลับคนรับใช้นั่นก็ไปหาวงดนตรีมาให้ได้พอดีมาโคตรช้า และจากนั้นการที่พระเอกชอบพอกับมิแรนดาท่านเซอร์ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์สละบัลลังก์ของกษัตริย์เขาจึงจะให้พระเอกเนี่ยเจอกับมิแรนดาแค่ในวังเท่านั้นทำให้มิแรนดาเนี่ยต้องมาหาโจรในวังซึ่งทั้งสองนั้นก็ขี่รถเล่นที่ลานจอดรถกันเอาโคตรน่าสงสารและจากนั้นก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคนรวมหัวกับท่านลอร์ดกาเวสซึ่งก็คือพ่อบ้านนั่นเองโดยแผนการต่อไปเนี่ยพอมิเรนดามาหาพระเอกพวกเขาเนี่ยจะเรียกนักข่าวมาที่นี่ จากนั้นพระเอกของเรานั้นก็จัดห้องใหม่ครับมีของเล่นเครื่องดนตรีเต็มไปหมดซึ่งเขานั้นก็ต้องซ้อมพูดคุยเพื่อต้อนรับกษัตริย์จากประเทศแซมบีซีและก็ต้องฝึกขี่ม้าแต่ผู้ดูแลนั้นก็เอาใจเขาทุกอย่างให้เขาได้มีเวลาอยู่กับมิเรนดาแถมยังเอาลานโบว์ลิ่งมาไว้ในห้องให้และก็ซื้อชิงช้าสวรรค์มาให้นั่งกับมิเรนดา2 ต่อ 2เลยซึ่งคืนนั้นพ่อบ้านนั้นก็ได้โทรแจ้งนักข่าวว่าจะมีผู้หญิงที่สานสัมพันธ์กับกษัตริย์เนี่ยออกจากวังทำให้เมื่อมิเรนดากลับบ้านเธอนั้นก็ถูกนักข่าวมารุมถ่ายรูปตอนกลับซึ่งเธอนั้นก็พยายามปิดหน้าของเธอเอาไว้ และพอวันต่อมาข่าวของมิรันดาที่มาวังก็ได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ท่านเซอร์จึงมาคุยกับพระเอกอีกครั้งว่าให้เขาเนี่ยเลิกยุ่งกับมิรันดาโดยจะหาผู้หญิงที่เหมาะสมมาให้ใหม่ จากนั้นเหล่ากษัตริย์จากประเทศแซมเบซีก็เดินทางมาถึงที่นี่พระเอกก็ตื่นเต้นกับการที่จะต้องพูดคุยต้อนรับอย่างมากแต่เขาก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยได้พูดชวนกษัตริย์ไปกินเบียร์ซะงั้นซึ่งก็ทำให้ทั้งสองได้ไปดื่มเบียร์กันพูดคุยปาลูกดอกกันอย่างสนุกแต่ลูกดอกเนี่ยสงสัยจะไม่สนุกพอก็เลยชวนกันไปปาหอกกันต่อซึ่งก็ทำให้การสานสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแถมนักข่าวยังเสนอข่าวพระเอกในด้านที่ดีอีกด้วยทำให้ท่านเซอร์กับฟิปเนี่ยพอใจอย่างมากและต่อมาพระเอกก็ต้องเข้าพิธีมอบยศให้ชายคนหนึ่งแต่ก็ดันทำมีดปาดหูเขาซะงั้นโคตรฮาซึ่งคืนนั้นพระเอกนั้นก็ทำกิจกรรมคนเดียวซึ่งก็ทำให้เขารู้สึกเบื่อมากๆเขานั้นก็เลยวางแผนจะหนีออกไปข้างนอกโดยได้ปีนหน้าต่างหนีพ่อบ้านนั้นก็ดันมาเห็นแต่พ่อบ้านนั้นก็ตัวโกงอยู่แล้วนะจึงบอกแผนพระเอกซะเลยโดยให้พระเอกเนี่ยขี่ม้าออกไปพร้อมทหารและในขณะเดียวกันไอ้กาเวสที่รู้ว่าพระเอกหนีก็ได้โทรไปหามิเรนดาว่าพระเอกเนี่ยจะไปหาเธอซึ่งให้เธอเนี่ยไปกับเขาได้เลยโดยจะส่งช่างภาพเนี่ยไปถ่ายรูปทั้งสองซึ่งพระเอกก็ได้โทรหามิเรนดาและทั้งสองก็ไปหาอะไรกินกันแต่พนักงานก็จำเขาได้ว่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ใหม่และคนก็มารุมแห่ขอลายเซ็นมิเรนดาก็พยายามชวนหนีซึ่งช่างภาพที่กาเวสส่งมาเนี่ยก็มาขอถ่ายรูปทั้งสองแต่มิเรนดาก็กลับสงสารพระเอกก็เลยพาพระเอกเนี่ยหนีซึ่งทั้งสองก็ได้ไปแอบเต้นรำกันในสวนและก็ได้จูบกันแต่ช่างภาพนั้นก็ได้แอบตามมาและก็ถ่ายรูปทั้งสองไว้ได้พอตอนเช้าพระเอกก็กลับวังแต่ตอนนี้กาเวสก็ได้รูปพระเอกจูบกับมิเรนดาไว้ได้แล้วรอแค่เวลาแฉเท่านั้นซึ่งวันนี้มิเรนดาก็ได้มาหาเขาเพื่อจะนำเงินมาคืนเพราะเธอน่ะไม่อยากทำอีกต่อไปแล้ว จากนั้นพระเอกก็ต้องไปทำกิจกรรมยิงนกโดยการให้หมาในต้อนนกมาแต่พระเอกนั้นก็ดันไปยิงหมาซะงั้นดีนะเฉียดหมาหมาไม่ตายพอตอนกลับเนี่ยท่านลอร์ดก็ได้บอกกับพระเอกว่ากษัตริย์ฟินแลนด์จะมาที่นี่ใน2 สัปดาห์ซึ่งทางวังเนี่ยจะจัดงานเต้นรำให้ลูกสาวกษัตริย์ด้วยแถมยังบอกว่าพระเอกเนี่ยต้องแต่งงานกับเธอ พอถึงวังเนี่ยพระเอกก็ทนไม่ไหวกับการที่ต้องมีคนมาบงการชีวิตทุกอย่างแม้กระทั่งเรือคู่ยังมีคนมาเลือกให้เขาจึงบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นกษัตริย์แล้วแต่ท่านลอร์ดก็มาพูดกับเขาว่าการที่เขาต้องแต่งงานกับลูกกษัตริย์ฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและส่วนรวมซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยสำนึกเขาเนี่ยจึงบอกว่าจะไม่ลาออกละขอลองดูใหม่ซึ่งในคืนนั้นมิรันดาก็ได้โทรมาหาพระเอกเพื่อที่จะขอยุติความสัมพันธ์ของทั้งสองซึ่งทั้งสองก็เข้าใจกันด้วยดี เวลาต่อมากษัตริย์ฟินแลนด์กับราชินีและลูกสาวก็เดินทางมาถึงที่นี่พระเอกก็ไปรอต้อนรับซึ่งเมื่อได้เห็นลูกสาวของกษัตริย์เธอชื่อว่าแอนนาพระเอกก็ดูเหมือนจะชอบเธอซะงั้นเพราะว่าเธอเนี่ยสวยมากขณะเดียวกันพ่อบ้านก็เดินทางมาหามิรันดาเพื่อส่งการ์ดเชิญให้เธอไปงานเต้นรำที่วังแต่ก็เป็นการ์ดที่พวกมันเนี่ยเขียนขึ้นเองแถมข้างหลังเนี่ยยังเขียนว่าพระเอกเนี่ยอยากให้เธอไปมากๆกลับมาที่พระเอกที่วังก็จัดงานเลี้ยงทานข้าวโต๊ะยาวไปกิโลซึ่งเขาก็ดันทำแก้วล้มและก็ทำให้แก้วทั้งโต๊ะเนี่ยล้มเป็นโดมิโนเลยไม่ต้องกินข้าวกันแล้ววันนี้และจากนั้นพระเอกก็ต้องไปเต้นรำกับแอนนาลูกสาวกษัตริย์ฟินแลนด์ซึ่งทั้งสองก็ทำความรู้จักกันพูดคุยกันอย่างถูกคอและก็ดูเหมือนว่าแอนนาเนี่ยจะไม่รังเกียจพระเอกเพราะเธอเนี่ยรู้หน้าที่ของกษัตริย์ว่าต้องแต่งงานเพื่อผลประโยชน์แถมเธอบอกว่าจะจัดให้พระเอกชุดใหญ่เลยพระเอกถึงกับตาลุกวาวและไม่นานมิรันดาก็เดินทางมาถึงที่นี่ซึ่งจากนั้นพระเอกก็รู้สึกอยากเล่นดนตรีขึ้นมาก็เลยไปยกเครื่องดนตรีที่คล้ายๆเปียโนชื่อว่าฮาร์ปซิคอร์ดและก็เล่นเพลง Rock and Roll พร้อมให้วงเล่นตามแต่เขาเนี่ยก็มันอยู่คนเดียวเลยนะไม่มีใครเต้นเลยเพราะผู้ดีอังกฤษเนี่ยไม่เต้นแรงกันมีเพียงมิเรนดาที่มาโยกกับเขาซึ่งก็ได้ทีที่ไอกาเวสเนี่ยก็เอารูปทั้งสองจูบกันเนี่ยไปให้กษัตริย์ฟินแลนด์ดูและเมื่อเล่นเสร็จแอนนาก็เข้ามาถามพระเอกว่ามิเรนดาเป็นใครซึ่งมิเรนดาก็ได้รู้ว่าพระเอกกำลังจะแต่งงานเธอเนี่ยจึงเสียใจและรีบกลับบ้านและกษัตริย์ฟินแลนด์ก็รีบพาลูกสาวกลับเหมือนกัน และพอวันต่อมารูปพระเอกจูบกับมิรันดาก็ลงหน้าหนึ่งซึ่งก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแถมยังรู้ว่ามิรันดาเนี่ยเคยเต้นเปลือยซึ่งไอกาเวสก็ไปปลุกระดมรัฐบาลให้เรียกร้องทวงคืนบัลลังก์กษัตริย์จากพระเอกผู้คนก็เห็นด้วยต่อมาพระเอกก็เดินทางไปหามิรันดาที่บ้านพ่อแม่เธอเมื่อทั้งสองพบกันมิรันดาก็ตัดสินใจบอกเรื่องที่เธอรับเงินจากกาเวสเพื่อแกล้งคบกับเขาเมื่อพระเอกรู้ก็ทำให้เขาน่ะโกรธมากมิรันดาก็พยายามขอโทษแต่พระเอกเนี่ยก็เหมือนจะโกรธจัดจากนั้นเมื่อพระเอกกลับวังเขาก็ได้เรียกพ่อบ้านมาหาแล้วก็ได้ให้บัตรที่มันเขียนเชิญมิรันดาไปงานเต้นรำแถมยังลงลายเซ็นกษัตริย์เองซะด้วยท่านเซอร์ก็เลยเอาตำรวจมาจับมันทันทีจากนั้นพระเอกก็ไปคุยกับฟิปเพราะเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกคนที่สามารถเป็นกษัตริย์ได้แต่ฟิปเนี่ยไม่ยอมบอกเขาและเขาก็ได้เรียกท่านเซอร์มาพบซึ่งจริงๆแล้วอีกคนที่สามารถเป็นกษัตริย์ได้นั่นก็คือท่านเซอร์นี่เองและที่แกไม่ยอมบอกพระเอกเนี่ยเพราะแกไม่อยากเป็นซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรนะแถมดีใจที่ได้ญาติเพิ่มและหลังจากนั้นพระเอกก็ไปแถลงต่อประชาชนเพื่อขอโทษที่เขาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างๆและได้แฉเรื่องที่กาเวสเนี่ยวางแผนจ้างมิเรนดาโดยเอาหลักฐานการที่มันเนี่ยโอนเงินให้ช่างภาพแถมมีลายมือติดในรูปถ่ายทำให้กาเวสเนี่ยโดนตำรวจจับและพระเอกก็ได้บอกว่าเขาจะสละบัลลังก์โดยได้บอกว่าท่านเซอร์จะขึ้นครองบัลลังก์แทนเขาและเขาเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดซึ่งต่อมาพระเอกก็ได้กลับมาแต่งตัวชิลเหมือนเดิมครับและก็ได้ออกจากวังหลวงรีบไปหามิเรนดาทันที ซึ่งก็ได้รักกันเฉกเช่นคนธรรมดาสามัญชน และจากนั้นไม่นานพระเอกก็ได้รับตำแหน่งในวัง มีความสุขกับมิรันดาใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากเป็น และหนังก็จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.3 คะแนน Rotten Tomato 27% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ